ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็มาอยู่ที่ภายในนิทรรศการนะคะโครงการวิจัยพะเยาสู่ความยั่งยืนค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ซึ่งถือว่ากวานพะเยาเนี่ยเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญนะคะของจังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งนะคะม.พะเยาเนี่ยได้เล็งเห็นว่าทิศทางการวิจัยการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของ จังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นที่สำคัญของจังหวัดพะเยาค่ะ และเป็นการเพิ่มศักยภาพความสมดุลของระบบนิเวศภายในกวานพะเยาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการ
pronnarin ทองรัตน์สาขาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยารายงาน
คณะอาจารย์มหาวิทยาลัยพะเยาร่วมเดินแบบผ้าทอลายน้ำไหล ที่โครงการพะเยาวิจัยครั้งที่ 5 ได้จัดทำขึ้น เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ผ้าทอของไทย ในวันที่ 29 มกราคม 2559 เวลา 11:30 น.ณ หอประชุมพญางำเมือง มหาวิทยาลัยพะเยา ภัทรพร พรหมมา สาขาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยา รายงาน